สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัด MYRO Gaming นะครับ วันนี้นะครับนัดก็จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับ Engraving คร่าวๆนะครับที่เพิ่งเข้ามาในเกม Sword of Convallaria นั่นเองนะครับที่เข้ามาพร้อมกับ The Fool's Journey นะครับ Chapter แปด นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะได้ Engraving นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะทำนะครับอ่ะ Chapter แปดทับห้าแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้เลยนั่นเองครับ นัดไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่ามันปลดตอนเลเวลห้าสิบ หรือว่าหลัง สี่สิบห้า นะครับ ถ้าเพื่อนๆปลดแล้วก็สามารถที่จะบอกนัดได้นะครับ เพราะตอนนี้นัดเลเวลห้าสิบ แล้วไง มันก็เลยพอนัดจบแปดทับห้าปุ๊บมันก็เลยสามารถที่จะปลดได้ทันทีนะครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่า Engraving เป็นยังไงนะครับ วันนี้นะครับนัดจะมาพูดเกี่ยวกับ Engraving คร่าวๆนะครับแบบลงลึกแต่ไม่ได้ลงลึกไปแบบตัวละครทำให้เพื่อนเข้าใจว่า Engraving มันคืออะไรนั่นเองนะครับ ว่ามันมีผลยังไงกับตัวละครนะครับอ่ะเรามาดูกันก่อนเลยนะครับ Engraving มีความสำคัญยังไงนะครับ Engraving มีความสำคัญ สอง อย่างนะครับหนึ่งนะครับมันเพิ่ม status นะครับ เพื่อนๆเห็นมุมขวาบนนี้ไหมครับนะ physical defense magic defense แล้วก็ physical attack นั่นเองครับ เวลาเพื่อนๆเอา engraving ใส่อาวุธใดก็ตามนะครับ หรือว่าใส่อุปกรณ์สวมใส่ใดก็ตามนะครับ มันจะเพิ่ม stat ของเพื่อนๆนะครับ สุ่มหนึ่งถึงสาม อย่างนะครับ สุ่มได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโจมตีกายภาพโจมตีเวทนะครับ ยันจนถึงป้องกันแล้วก็เพิ่มเลือดนะครับ อันนึงที่ไม่มีก็คือ speed นั่นเองครับ speed จะไม่มีอยู่ใน status นี้นะครับอ่ะซึ่งอุปกรณ์สวมใส่ก็เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆสามารถสุ่มได้ หนึ่งถึงสาม นั่นเองครับ อันนี้เป็นเอฟเฟกแรกนั่นเองก็คือเพิ่ม status นะครับหรือเพิ่ม attribute นะครับหรือเพิ่มค่าสถานะให้ตัวละครเพื่อนๆที่ใส่อาวุธหรือว่าอุปกรณ์นั้นๆนั่นเองนะครับอ่ะอันที่สองครับถ้าเพื่อนๆนะครับผสมผสมไอเทมกันแล้วนะเพื่อนๆก็จะได้เหมือนกับ buff นั่นเองนะครับ ซึ่งในเกมนี้เราจะเรียกว่า engraving resonance นั่นเองนะครับ engraving resonance นะครับจะมีหลายอย่างแตกต่างกันไปนั่นเองนะครับ จะมีอยู่หลักๆ เดี๋ยวนะขอดูก่อนนะ จะมีอยู่หลักๆประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับจะมีอยู่ สิบ อย่างด้วยกันณตอนนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นการผสมสีอยู่ข้างบนเลยนะครับอ่ะสีแดงบวกสีแดง สีเหลืองบวกสีเหลือง สีเขียวบวกสีเขียวนั่นเองนะครับนัดจะไม่พูดเป็นชื่อนะ เพราะถ้าพูดเป็นชื่อมันอาจจะดูงงๆหน่อยนะครับ อย่างเช่น sword wand club อะไรอย่างเงี้ยนั่นเรียกเป็นสีแดงและกันสีแดงมันก็เป็นดาบนะครับ สีส้มมันเอ้ยสีเหลืองมันก็จะเหมือนสีส้มแหละสีเหลืองกับสีส้มอันเดียวกันก็คือจะเป็น wand นั่นเองนะครับอ่ะมันก็จะเป็นเอฟเฟกนะครับสำหรับสายตี้เราก็อยากได้อีกเอฟเฟกหนึ่งนะนัดยกตัวอย่างอย่างเช่น Resonance ที่นัดมีนะครับก็คือเป็น Resonance ที่บวกสีแดงกับสีเหลืองนั่นเองนะครับเป็น Resonance End Game ที่อ่าหลายๆ หลายๆ top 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 tier top tier ในจีนนะเขาใช้กันนะครับ เพราะว่ายิ่งเราเดินไกลเท่าไหร่นะครับ มันจะทำให้ Attack แล้วก็ Defense Attack ในที่นี้ก็คือเพิ่มทั้ง Magic แล้วก็อ่า Physical นะครับกายภาพแล้วก็โจมตีเวทนั่นเองครับ รวมถึง Defense ด้วยนั่นเองครับ สูงสุด สิบสอง นั่นเองนะ ก็คือ ถ้าสมมุตินะครับ ถ้าสมมุติเราเดินหนึ่งใช่ไหมหนึ่งช่องแล้วเราตีนะครับ มันก็จะเพิ่ม Attack กับ Defense สี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ถ้าเรานะครับ ถ้าเราเดิน สาม ช่องมันก็จะเพิ่ม max เลยนั่นเองนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะอยู่นะครับ มันจะอยู่จนถึง turn หน้านั่นเองนะครับ ก็คือไปจนถึง turn หน้าก็คือเราจะได้ทั้งโจมตีแล้วก็ป้องกันไปพร้อมๆกัน มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมอันนี้มันถึงดีนั่นเองนะอ่ะมันก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับอ่ะเดี๋ยวนัทจะพามาดูเกี่ยวกับอ่า buff คร่าวๆแล้วกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอ่ะซึ่งบนหน้าจอนัดนะครับจะเป็นเหมือนกับ สิบ orb ทั้งหมดนะครับ เวลาเพื่อนๆ สิบ resonance ทั้งหมดนะครับ ถ้าเพื่อนๆผสม engraving แล้วนะครับ ก็จะมีสีแดงสีแดงนะครับ สีเหลืองสีเหลืองสีเขียวสีเขียวสีน้ำเงินสีน้ำเงินนะครับอ่ะก็จะผสมกันไปนะครับอ่ะอันนี้นะครับนัดจะแปะไว้ใน description นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ มันอยู่เป็นของ Reddit นะครับ มันไม่ใช่ของนัดนะครับ เดี๋ยวนัดจะพยายามแปลมาเป็นภาษาไทยแล้วเดี๋ยวนัดจะแปะไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับอ่ะเอาให้เข้าใจคร่าวๆง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับ อันที่หลายๆคนใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเซิร์ฟจีนหรือว่าในเซิร์ฟไต้หวันหรือว่าต่างๆ นั่นเองเขาจะใช้หลักๆเลยไอช่วงต้นนะครับเขาจะใช้นะครับสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ สีแดงกับสีน้ำเงินก็คือเวลาเวลาเราโจมตีเนี่ยมันจะเพิ่ม damage ให้กับเรา ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือเพิ่มทุก damage เลยไม่ว่าจะเป็น magic หรืออะไรก็แล้วแต่ใช้ skill ตีธรรมดานะเพิ่มหมดเลย แล้วก็ได้ดูดเลือดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ all around ยังไงก็ไม่มีทางเหมือนกับ fuck up แน่นอนครับ อันนี้เป็นอันที่ใช้ง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็อีกอันนึงสายโจมตีสำหรับ end game นะครับก็ก็จะเป็นสีแดงบวกสีเหลืองครับ Sword บวก Wand นั่นเองครับ ก่อนที่เราโจมตีเหมือนที่นัทอธิบายไปแล้วนะครับ เวลาเราเดินเนี่ยทุกๆ ครั้งที่เราเดินเนี่ยเราจะเราจะได้ buff attack กับ defense นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่ง ช่อง ถ้าเราเดิน สอง ช่องมันก็จะเป็น แปด นะครับ สาม ช่องก็จะเป็น สิบสอง นั่นเองนะครับ ซึ่งมันสามารถเก็บไว้จนอีก turn ได้เลยนั่นเองนะครับอ่าแปลว่าถ้าสมมุติเราตีไปครั้งนี้แล้วครั้งต่อไปใช่ไหมครับ เราโดนโจมตีเราก็ยังได้ผลจากการพลังป้องกันของเราอยู่นั่นเองนะฮะ ก็คือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับสำหรับตัวละครของเรานะครับอันนี้ก็คือดีทั้งโจมตีดีทั้งป้องกันเลยเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมคนถึงใช้เยอะนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าการใช้งานของเขาเรียกว่าของ ของ Engraving เนี่ยเขาใช้งานกันยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวนะจะยกตัวอย่างเกี่ยวกับโคแล้วกันนะครับ โคน่าจะเป็นตัวละครที่เพื่อนๆใช้เยอะครับ โคเป็นตัวละครหนึ่งที่เราเดินทางเยอะมากๆคำว่าเดินทางเยอะก็คือเหมือนกับเราขยับเยอะพอเราขยับเยอะปุ๊บใช่ไหมครับ มันจะทำให้โคเนี่ยเดินเยอะแล้วมันจะทำให้ damage โคสูงนะครับอ่ะซึ่งนัดแนะนำนะครับโคอันนี้อันนี้ในมุมมองของนัดนะครับ นัดคิดว่าโคน่าจะใช้แดงกับเหลืองนะครับ แดงกับเหลืองอ่ะซึ่งเดี๋ยววันนี้นัดจะมาอธิบายก่อนละกันว่าท่านมีความแตกต่างกันยังไงนะครับสำหรับ Engraving มีความแตกต่างกันยังไง ไม่ว่าจะเป็นสีทองแดงใช่ไหมครับ สีเงิน สีทองแล้วก็สีรุ้งนะครับอ่ะเรามาดูกันสีสี สีสีเงินก่อนแล้วเอ้ยสีทองแดงก่อนละกันนะครับ ว่ามันมีผลยังไง เดี๋ยวนะบอกเพื่อนๆให้ให้ฟังก่อนละกันว่ามันมีผลยังไงครับ คือมันมีผลกับโอกาสที่จะทำให้เราได้ stat สูงขึ้นนั่นเองนะครับ ไอ้สีเนี่ยพื้นสีเนี่ย rarity เนี่ยเราเรียกว่า rarity ความหายากของเขาเรียกว่าของ engraving เนี่ยไม่มีผล ไม่มีผลกับค่า min max นะครับ ไม่มีผลกับค่า min max เลย เพื่อนๆใช้ทองแดงเพื่อนๆก็มีโอกาสที่จะได้ max stat max stat ของเขาเรียกว่า engraving เนี่ยก็จะอยู่หน้านี้นะครับ นัดจะแปะไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆจะได้มองเห็นนะครับอ่ะเพื่อนๆจะได้เข้ามาดูกันได้นะครับอ่ะก็คือจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับอ่ะสูงสุดนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น physical attack นะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้สีแดง เพื่อนๆจะมี stat สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ มีโอกาสที่จะได้ physical attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โจมตีกายภาพ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ อันอื่นมันก็จะลดหลั่นกันไปนะครับ สายโจมตีเลยเน้นสีแดงเป็นหลักนั่นเองนะครับ สีแดงกับสีส้ม เพราะสีส้มมันให้เวทสูงสุดถูกต้องไหมอ่ะสีส้มมันให้ เอ้ย ไม่ใช่ สีแดง สีแดงมันเป็นให้เวทกับให้กายภาพสูงสุดนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นสีแดงผสมสีแดง หรือว่าสีแดงผสมสีเหลืองนั่นเองครับ แล้วแต่ที่เพื่อนๆเห็น เพื่อนๆก็ดูได้เลยว่ามันเป็นยังไงนั่นเองครับ มันสามารถที่จะสุ่มได้ตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์จนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ ซึ่งอย่างที่นัทบอกไปว่าพื้นหลังเนี่ย พื้นหลังไม่ว่าจะเป็นทองแดงเงินทองรุ้งไม่ได้มีผลว่าจะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทองแดงเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุดแบบ max stat สูงสุดก็ได้ แต่แต่นะครับ มีแต่ก็คือสีรุ้งมันจะมีโอกาสที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ย max stat ได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับ มันก็จะมีเหมือนกับมีพื้นนะครับ มีพื้น มีพื้นยืน มีพื้นยืนทิ้งไว้ แล้วก็มี max stat นั่นเองนะครับ อ่า ประมาณนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะดูตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าสมมตินัดนัดจะไล่ไปตั้งแต่ที่กีกี้ที่สุดนะครับ อ่ะ ก็คือมันมีโอกาสได้ สาม เหมือนกันหมดนะเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมมันจะ random ได้หมดเลยนะครับ อ่ะนัดกดสีแดงไปก่อนปุ้มนะครับ อ่ะ สิ่งที่ต่างกันนะครับ เห็นไหมเนี่ยนัดก็ได้ สี่เปอร์เซ็นต์บวกยี่สิบเอ็ด เห็นไหมได้ทั้งสอง op เนี่ยแต่นะครับ อ่า แต่นัด use ไปก่อนละกัน แต่ถ้าสมมุตินัดใช้สีเงินนะครับนัดใช้สีเงินนัดกดไปปุ๊บนะครับ สีเงินปุ๊บ เห็นไหมอันนี้นะมีสอง op นะ มันก็สามารถเป็นเหลือหนึ่ง op ได้ ซึ่งเราจะเห็นแล้วนะครับ ความแตกต่างก็คือ ถ้าเราใช้สีเงินนะค่า min หรือค่าต่ำสุดของไอ้ stat เนี่ยมันจะสูงมากกว่านะครับ แต่สีทองแดงมันก็มีโอกาสที่จะขึ้นสูงนั่นเอง แต่แค่มันน้อยกว่านั่นเองนะครับ อ่านี่คือความแตกต่างแบบความแตกต่างแบบจริง ๆ เลยนะก็คือโอกาสที่จะติดนั่นเอง แต่เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับว่า ผมใช้ทองแดง ผมติดสอง op สอง stat นั่นเอง แต่ผมใช้เงิน ผมกลับติดแค่ stat เดียว แต่ อ่าเขาเรียกว่ามินมันมากกว่า แต่ถ้าสมมุติเราถัวเฉลี่ยกันแล้ว สมมุติถ้ามันตรงกันเนาะอันซ้ายมือก็ยังดูดีมีภาษีมากกว่านะครับอ่ะและการที่เรานะครับจะใช้นะครับ คือถ้าสมมุติเพื่อน engraving ไปแล้วแล้วเพื่อนๆเอาอันใหม่มา มันจะมีหัวข้อให้เพื่อนๆเลือกว่าอ่ะเราจะใช้ทับนะครับ เราจะใช้ทับหรือว่าเราจะเหมือนกับอ่าทิ้งอันนี้ ถ้าสมมุติเรากด use แปลว่าเราจะเอาเอฟเฟกใหม่ ถ้าเรากด quit แปลว่าเราเอาเอฟเฟกเก่านั่นเองครับ อันนี้อ่ะโอเค เราเอาเอฟเฟกเก่าอยู่แล้ว เพราะเอฟเฟกเก่ามันมีอ่า physical attack ใช่ไหมครับอ่ะเราไล่ไปแล้วสีทองแดงแล้วก็สีเงิน เรามาดูสีทองกันดีกว่าว่าโอกาสมันจะเท่าไหร่นะครับอ่ะเราไล่ไปดูเลยนะครับ ตู้มเห็นไหมเรามีสองปุ๊บ ก็ยัง สอง เหมือนเดิม สอง เหมือนเดิม แต่ออฟกากกว่าเดิมเห็นไหมออฟกว่ากว่าเดิมก็คือเราได้ Defense มา เก้า Max Attack สี่สิบห้า เราไม่ใช้ Magic Attack อยู่แล้ว แล้วเราก็ไม่ใช้ Defense อยู่แล้ว ฉะนั้นเห็นไหมครับเพื่อนๆ สุดท้ายอ่ะทองแดงมันก็ยังดีกว่าอยู่ดีเห็นไหมอ่ะเราก็รีไปนะครับอ่ะรีไปก่อนเราก็ไม่ใช้ถูกต้องไหมครับอ่ะเดี๋ยวนั้นเรามาสุ่มทองแดงอีกรอบว่ามันจะมีโอกาสได้สูงขึ้นมากกว่านี้ไหมเห็นไหมเรา ทองแดงดีกว่าเดิมอีกนะครับ Physical Attack หกเปอร์เซ็นต์นะครับ Max เอช พี ห้าสิบหก แต่ Max Attack ได้แค่ สอง นี่คือกากจัดๆ คือ range มันต่างมากๆเลยนะ range มันต่างกันมากๆ แต่มันดีและได้สาม ออฟเห็นไหมแปลว่าโอกาสการติด stat อ่ะหนึ่ง สอง สาม นะครับ สามอันเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าอะไร พื้นสีข้างหลังทองแดง เงินทองรุ้งมีโอกาสได้ stat หนึ่ง สอง สาม ใกล้เคียงหรือเท่ากันหมดนั่นแหละ แต่ แต่โอกาสที่เราจะได้ stat สูงๆนะยิ่งพื้นหลังและยิ่งหายากมันยิ่งมีสูงกว่านั่นเองนะครับอ่ะเรามาลองกดรุ้งกันดีกว่านะครับรุ้งนั้นเหลือแค่อันเดียวแล้วนะครับอ่ะเรามาลองกดรุ้งกันดีกว่ารุ้งนั้นกดไปปุ๊บขอให้มันได้ดีอ่ะเห็นไหม stat มันสูงกว่าแบบสูงกว่าเห็นได้ชัด แต่อะไรครับเพื่อนๆ แต่มันไม่เพิ่ม attack เลย แปลว่าอันแรกยังมีภาษีดีกว่านั่นเอง อันนี้นะลงทุนเลยนะครับ ลงทุนแบบใช้ให้เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ ว่าอันไหนดีกว่านะครับอ่ะเราก็ต้องกด quit ไปนะเสียดายนะครับ และสิ่งที่มันแตกต่างกันนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะชั่งใจได้เลยอ่ะเดี๋ยวนะเอาไปใส่อันอื่นนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะจนอ่ะอันนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะชั่งใจได้เลย คือเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกได้นะครับ เพราะว่ามันมีเงินมาเกี่ยวข้องนะเพราะเงินเนี่ยแรกๆเพื่อนๆอาจจะคิดว่าใช้เงินน้อยแต่ที่จริงมันใช้เงินเยอะมากๆนะครับเกมนี้นะครับถ้าเพื่อนๆใช้ทองแดงเพื่อนๆจะเสียห้าร้อยนะครับใช้เงินจะเสียพันห้าครับทองจะเสียห้าพันรุ้งจะเสีย สามหมื่นนะครับฉะนั้นณตอนนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้มีของที่เวอร์อะไรขนาดนั้นหรือเอามาใช้แค่ resonance ก็คือแค่เหมือนกับออฟเสริมแล้วก็ stat ดีๆไปก่อนเพื่อนๆสามารถ ที่จะใช้สีทองก่อน อันนี้นัดแนะนำเลยนะครับ นัดแนะนำให้เพื่อนๆใช้สีทองก่อนเลยนะครับ พอเราใช้สีทองปุ๊บนะครับ แล้วเราได้ของดีๆ หรือว่าเฮ้ยเรามีเวลาหรืออยากจะสุ่มนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะอะไรเอ่ย เพื่อนๆก็สามารถที่จะค่อยๆเปลี่ยนนะครับ ค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นอะไรเอ่ย ค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นสีรุ้ง เพราะว่าสีรุ้งอ่ะมันใช้เงินมากกว่าสีทองถึง สามเอ้ยหกเท่าเลยหก ห้า สามสิบถึงหกเท่าเลยฉะนั้นสีทองเป็นอะไรที่ดูจะคุ้มกว่ามากๆนะครับอ่านัดเอาไปก่อนเพราะนัดแต่นัดต้องการสีเหลืองถูกต้องไหมอ่ะนัดต้องการสีเหลืองปุ๊บนัดก็กดไปนะครับอ่ะนัดน่าจะติดสามอ่ะติดสองอันโอเค this is not bad เราก็สามารถที่กด re-engraving ไปได้ว่าเฮ้ยโอเคอันนี้ก็ไม่ดีงั้นแปลว่าเราใช้อันแรกนั่นเองถูกต้องไหมครับอ่ะเราก็ใช้ออฟแรกไปก่อนนะครับอ่ะอ้าวคือถ้าสมมุติเรากด re-engraving เนี่ยโอ้โหผมเพิ่งรู้ถ้าเรากด re-engraving เนี่ยมันถ้าเราต้องกดอ่ะอันนี้เวลาเพื่อนๆกดเพื่อนๆก็ต้องกดเอาเอาเก็บไว้ก่อนหนึ่งอันนะครับไม่งั้นเพื่อนๆจะเสียเลยเพื่อนๆกด use ไปก่อนกด use ไปก่อนหนึ่งอันไม่งั้นมันจะเสียไปเลยโอ้โห ผมแอบเสียค่าโง่เหมือนกันนะเนี่ยอ่ะ แม้มันก็จะเป็นอารมณ์นะอ่ะอันนี้ถือว่าโอเคกว่านะครับเพราะว่ามันได้ physical attack เราต้องการที่จะได้ physical attack นะครับอ่ะถ้าสมมุติเราไปกด re-engraving เนี่ยไม่ได้นะครับพยายามพยายามอย่าไปกด re-engraving ครับไม่งั้นมันจะเสียของไปเลยนะครับมันจะไม่เซฟอันแรกไว้เรากดเหมือนกับกดเก็บไว้ก่อนอ่ะพอเรากดเก็บไว้ก่อนแล้วเราค่อยกด re อย่างเงี้ยหมายความว่าเรามีอันแรกละอ่ะอันเนี้ยดีกว่าเราก็กด use ไปเลยเห็นไหมครับอ่ะมันจะดูจากซ้ายมืออันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับคร่าวๆนั่นเองนะครับว่าเอ้ยมันเป็นยังไงนะครับเวลาเราใส่ปุ๊บปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนนะครับอ่ะเดี๋ยวน่าจะมาสาธิตให้ดูแล้วกันนะครับว่าเวลาเราใช้อย่างเงี้ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับอ่ะสมมุติตอนเนี้ยอ่ะเราเห็นแล้วนะครับว่าเอ้ยออฟเนี่ยของผมได้ resonance ก็คือเหมือนกับยิ่งเดินยิ่งดำยิ่ง attack กับ defense สูงนะครับอ่ะแต่เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับถ้าสมมติผมเปลี่ยนออฟนะครับอ่ะผมลอง enhance enhance อันนี้ผมอยากใช้สีน้ำเงินถูกต้องไหมสีน้ำเงินอันนี้ผมกดไปเลยแล้วกันสีเอาเป็นสีทองไปก่อนนะครับกดปุ๊บไปเลยนะครับซึ่งเอ่อเขาเรียกว่าความแรงของไอเทมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับ engraving เลยนะครับเพื่อนๆเอา engraving engraving สีรุ้งอะไปใส่อาวุธแบบใส่ของกีกี้ก็ได้ไม่มีผลเลยนะครับอ่ะเรากด use ไปก่อนครั้งแรกเราต้องกด use ไปก่อนนะครับอ่ะอันนี้อันนี้เป็นการทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับอ่ะปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมครับตอนแรกเนี่ยตอนนี้นัดได้ resonance สีแดงกับสีเหลืองถูกต้องไหมถ้านัดเปลี่ยนนะครับปุ๊บเปลี่ยนปุ๊บนะครับ resonance ก็จะเปลี่ยนทันทีนะครับ resonance ก็จะเปลี่ยนทันทีกลายเป็นแดงน้ำเงินก็คือเพิ่ม damage นั่นเองนะครับเพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์และได้ดูดเลือดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นอะไรที่ใส่แล้วก็เห็นผลคือ engraving มันจะมันจะติดกับอุปกรณ์เลยฉะนั้นอุปกรณ์เวลาเราเลือกใช้เนี่ยต้องเลือกดีๆนะครับคำแนะนำของนัทก็คือเราควรที่จะใช้ engrave engraving สีรุ้งอ่ะกับอุปกรณ์ที่ดีจริงๆอุปกรณ์ที่แบบดีแบบเหมือนกับดีกับสายของเราจริงๆสมมติอันเนี้ยของนัทรู้ละว่ายังไงนะก็จะต้องเล่นสายแบบสายตีถูกต้องไหมครับนัทจะเล่นสายตีอยู่แล้วฉะนั้นสิ่งที่นัททำได้สิ่งที่นัททำได้นะตอนนี้ก็คือให้นัทกดตรงนี้ไปนะครับอ่ะปุ๊บอันนี้อันนี้อันนี้สีรุ้งนะอันนี้คือกากมากๆคือกากแบบกากเลยนะครับโอ้โหแบบ แอบหัวร้อนนะแต่ไม่เป็นไรลองอีกรอบแล้วกันลองอีกรอบแล้วกัน กดไปปุ๊บนะครับ อันนี้สุ่มให้โอ้โห อันนี้ดี physical attack นะครับดีกว่าอันเมื่อกี้เออแต่ก็มันก็ไม่ได้ดีมาก อันนี้ก็ถือว่าสุ่มนะเปอร์เซ็นต์มันก็ยังน้อยอยู่ ก็แปลว่า ฉะนั้นแบบเราเรามาสรุปเลยละกันนะครับ สรุปเกี่ยวกับการใช้ ถ้าณตอนนี้เพื่อนๆยังแบบยังไม่ได้มีเหมือนกับทรัพยากรมากพอยังไม่ได้มีโกมากพอนะครับนั่นแนะนำให้ใช้ engraving สีทองก่อนสีรุ้งเก็บไว้ในอนาคตนะครับ เพราะสีทองมันก็มีโอกาส roll ได้สาม stat เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติเราได้อะสมมุติเราเป็นสายตีอย่างเงี้ยอะสมมติดูตัวนั้นนะครับอะมันจะมีอันนึงที่นัดบวกได้ดีนะครับ สมมติขวานขวานอันนึงของเพื่อนๆสมมติขวานอันเนี้ยดูดิ เอ้ยไม่ใช่ขวานเดี๋ยวแป๊บนึงมันมันจะมีอันนึงที่ผมได้ดีเดี๋ยวก็อ่ะสมมติขวานอันนี้นะครับเห็นไหม physical attack บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ physical attack บวก ห้าสิบสอง อันนี้ก็ถือว่าดีดีมากพอควรของนัดแล้วนะครับ คือคือมัน max สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็จริง แล้วอันนี้มันสูงสุด ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็จริง อันนี้นัดใช้สีรุ้งนะ แต่มันก็ยังไปไม่สุดอยู่ดีอ่ะ เห็นไหมคือโอกาสมันน้อยมาก แต่คือถ้ามันได้ออฟสองอันนี้ก็คือว่าพอแล้ว แล้วเราก็เพราะว่าออฟอันอื่นมันไปเพิ่มเลือดเพิ่มอะไรเงี้ย มันมันไม่จำเป็นไง เราก็สามารถแค่นี้แล้วเราก็เน้นที่ engraving resonance แทนนะครับ เป็นเน้น engraving resonance แทนก็ถือว่ายังจะดีกว่านะครับ อ่า อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นเหมือนอธิบายเกี่ยวกับ engraving คร่าวๆนะครับ อ่า ในการที่จะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเพื่อนๆจะได้ใช้นะครับ ส่วน engraving นะครับ เพื่อนๆอยากจะทราบว่าฟาร์มยังไง engraving เพื่อนๆสามารถเข้ามาฟาร์มได้ที่อันนี้นะครับ อันเดียวกับนี่นะครับ นี่อันเดียว อันเดียวกับที่เพื่อนๆฟาร์มเขาเรียกว่าฟาร์มอาวุธเลยนะครับ อ่า เห็นไหมมันก็จะมีโอกาสได้เห็นไหมก็ได้สีเงินสีเงินครึ่งสีทองกับสีรุ้งอ่ะมันโอกาสได้ยากมากๆนะครับ อันนี้นัดกล้าพูดเลย คือสีรุ้งนัดณณตอนนี้นัดยังไม่เคยเห็นเลยนะ สีทองกับสีรุ้งยังไม่เคยเห็นนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ทองกับรุ้งง่ายๆให้เพื่อนๆกดไปที่ shop นะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่ shop แล้วเพื่อนๆกดไปที่ Exchange นะครับ มันจะมีสีทองกับสีรุ้งอยู่ก็คืออันนี้นะครับ ก็คือจากหอคอยนั่นเอง เพื่อนๆสามารถเลือกได้ Epic Engraving คือสีทองนะครับ แล้วมันจะมีอีกอันก็คือจะเป็นนี่นะครับ ไอ้นี่ Legendary Engraving นั่นเองนะ นัดแลกไปแล้วเพื่อนๆสามารถไปแลกได้นะครับ เดี๋ยวมันจะหมดเขต แปด วันนะไพ่ Tarot ไม่ต้องไปแลกนะครับ นัดบอกไปแล้ว แล้วก็อีกอันอีกที่หนึ่งที่เราสามารถแลกได้ก็คือเป็น reputation นั่นเองครับ reputation อันนี้เพื่อนๆสามารถที่จะแลกได้เลยอ่ะเดี๋ยวนัดแลกให้ดูเลย สมมตินัดแลกไปนะครับเห็นไหมสิบอันเพื่อนๆสามารถที่นัดแลกได้หมดละเห็นไหมมันใช้แต้มสิบอันเองนะครับแลกไปแล้วก็เอามาใช้ได้เดี๋ยวนัดแลกอันนี้ต่อเห็นไหมมันก็จะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับ แลกไปแล้วเวลาเพื่อนๆใช้นะเพื่อนๆกดกลับเข้าไปที่ inventory แล้วก็กดไปที่ usable นี้นั่นเองนะครับมันจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่ตรงนี้นัดกดเลือกออกมาใช่ไหมกดเลือกมาเลย เลือกจำนวนก่อนนะครับอ่าแล้วสีแดงนะต้องการสีแดงถูกต้องไหมอันนี้นัดอาจจะเอาอ่ะโอเค สีแดง ห้า อันใช่ไหมครับสีแดงกด ห้า อันไปก็กดเลือกมาแล้วมันก็จะได้เลยนะครับอ่ะมันจะเป็น สอง อันนี้สำหรับอ่าสายฟรีของเรานะครับ มันจะได้จากตรงนี้นั่นเองนะสำหรับสายจ่ายเงินนะครับ ใครมีเงินนะครับ อยากจะซื้อแบบตรงๆเลยสามารถที่จะซื้อได้เลยนะครับอ่ะสามารถที่จะซื้อ engraving ได้เลยก็คือมันจะเป็นอยู่ที่แพ็คตรงนี้นะครับอ่ะ ถ้า มันอยู่ที่ weekly pack ถ้าเราเลเวลห้าสิบแล้วมันจะปลดแพ็คนี้มันจะได้ยี่สิบอันถามว่าคุ้มไหมนะคิดว่าไม่คุ้มนะครับเก็บไว้ดีกว่านะครับเก็บไว้ดีกว่าเก็บไว้แบบแบบเก็บไว้เลยอ่ะเออเก็บไว้เลยนะครับไม่ไม่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่สำหรับตรงนี้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมีเงินเหลือสามารถที่จะซื้อได้นะครับหรือว่าเราจะไปเลือกตรงนี้ก็ได้เนี่ยอ่ะ Engraving ตรงนี้แม้มันก็จะเป็นตรงนี้นะครับถามว่ามันคุ้มไหมนะคิดว่ามันน่าจะคุ้มที่ตรง weekly เนี่ยเก้าร้อยแล้วมันได้มันได้ Hope Luxite มาด้วยก็โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเอ้ยโอเคเอามาแลกนะครับใครแบบใครใครอยากใครแลกอันนี้ครบแล้วอ่ะใครแลกแบบอ่ะ Astra Gem เนี่ยครบแล้วก็สามารถที่จะไปแลกอันนี้ได้เพราะมันค่าเท่ากันเนาะก็จะดีนะครับอ่ะก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับสำหรับ Engraving นะครับสำหรับระบบใหม่คร่าวๆนั่นเองนะครับอ่ะ อ่ะเรามาสรุปกันนะครับเพื่อนๆจำเป็นที่ต้องผ่านด่านแปดทับห้าก่อนนัดไม่มั่นใจว่ามันจำเป็นจะต้องผ่านเขาเรียกว่าอะไรนะ จำเป็นจะต้องเลเวลห้าสิบหรือเปล่าเดี๋ยวนั้นขอเข้าไปดูอีกรอบนะครับอ่ะเดี๋ยวขอเข้าไปดูอีกรอบนะครับว่าเราจำเป็นจะต้องห้าสิบหรือเปล่านะครับอ่ะไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับอ่ะไม่จำเป็นนะครับอ่ะสรุปอีกทีนะครับคือไม่จำเป็นเพราะตรงนี้เขาบอกว่าถ้าคุณผ่านแปดทับห้าปุ๊บนะครับคุณก็สามารถที่จะปลด Engraving เลยซึ่งนั้นไม่มั่นใจว่าอ่าแปดทับห้าเนี่ยมันต้องการเลเวลเท่าไหร่ก็อย่างต่ำก็คือสี่สิบอะนัดคิดว่าสี่สิบก็น่าจะได้เลยถูกต้องไหมครับก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เราก็จะสามารถอ่าสามารถที่จะใช้ Engraving ได้เลยนะครับผ่านแปดทับห้าพอเราผ่านผ่านแปดทับห้าปุ๊บเราก็เอาเหมือนกับหลายๆอย่างมาฟาร์มพอเรามาฟาร์มเราก็จะได้ของนะครับได้ Engraving แล้วก็มาใส่ตาม step ที่นัดบอกนั่นเองนะครับส่วนคู่มืออะไรต่างๆนะครับแต่ละตัวเดี๋ยวนัดจะมาสรุปให้ฟังนั่นเองนะครับว่าแต่ละตัวควรใช้อะไรนะครับเพื่อนๆสามารถที่ดูของ c e l i a n Journey ก่อนหรือว่าในเหมือนกับ Tier List หรือว่าใน Guide ต่างๆของทางเหมือนใน Reddit หรือว่าทางช่องหรือว่าใน Facebook ก่อนได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะรอเดี๋ยวนัดจะพยายามทำทยอยออกมาว่าตัวไหนเหมาะกับอันไหนนั่นเองนะครับอ่ะยังไงเดี๋ยววันนี้นัดขอตัวลาไปก่อนครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับอ่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม